มานาเด้อป้าลุงเอ้ยมื้อนี้
มานา โอ้
สบายดีสวัสดีเด้
คนดุแล้วมันมานาบ่
อเนาะ
เนาะ
เอฟ ซี ทุกท่าน
ใช่ไม่ตู้นะเออไม่ตู้ไป
ตัวเอ้ยค่ะ ตัว มาเอาวาสนาแน่ค่ะ
ถือบ่
ไปจ่อยไปหาหน่อไม้เด้ค่ะ เอาดูเอานี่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 ให้ประตูไป
อืม ขอบใจนะเด้อ ใจเด้อ ถึงแล้ว
คำเลยจ้ะ
คำไปจ้ะ โอ้ในคำยังอาบน้ำอยู่ได้นะ คำยังอาบน้ำอยู่ที่ไหนละมาเด้อ
ให้
คำ
ให้ให้พอตู้ไปให้ตู้เถ่าไป
มาตัวนั่นก็ได้มา
ไปให้ตู้เถ่าก่อนไป
มาไป
ฮะให้ให้ให้ตู้เถ่าไป
จะเถ่าบ่สิย่างไปเองบ่ หืม
ไอแดงเนี่ยเอานะ
สิย่างไปเองบ่นางบ่
ผู้ไอแดงแนมอยู่พุ่นละ ผู้
ไอ้แดงย่างบ่ย่างดอก นะตู้จะไปหายังให้ไปให้ตู้เถ่าบ่เออมามาใส่มาตู้จะไปหาตู้เถ่าให้นางเด้อ ใจเด้อ
พี่น้ำลายเอาน้ำลายเอาน้ำส้มเนี่ยเอาน้ำจ้านี่ กินป่ะ กินป่ะ ฮะ ยุงครบน่ะ ขนาดอยู่ห้องเลยนี่ อันนี้ของผ้าเนี่ยเอาให้ผ้าไว้ตัวนี้ ผ้าเหี่ยว
ไล่มวดเข่า เข่าตาลูกบาคุณ มาชิบอะไร หาตัวหกตัว เฮ้ย มาเลย
ใช่ทำไมนะ
กูมีหน่อไม้
ใช่ป่าวว่าบุอึดนะ
อุ้ยคนหาไปเลยนะ
อุ้ยว่ะเฮาโหลดปวด
เมื่อยซ้ำกูปวดช้างกูมีคนหน่อไม้เนี่ย
พี่พี่มาเอาพี่หายหายไปตู้เอา นี่
นี่มาหลายมะ นี่นะหน่อไม้สิได้กูมีหน่อไม้
เอาแม่เฮียไปเลย
เยี่ยมไปเลย สองสามตัว
หายหายผ้าน้ำข้าวนะ อ่ะ
กูมีหน่อไม้ออกไปก็จ้า
หายไปตู้นะหายไอเหล็กมาเนี่ยระบาดดิ
ไปไอเด็กมาย่างคือ ไอตัวเอง
พี่พี่เอากินน้ำกินนี่
ไอแดง ไอแดงสิมาเนี่ย
เอาให้ไปตู้ไว้ลูกให้ไปตู้น้ำเจ้านะ
ไอแดงสิมาเนี่ยนะยุงโคบหลานกู
ยุงโคบเลย
คบหน้าคบตา ไอแดงเนี่ยได้ลูกละไอแดงเนี่ยได้ เอ้ยไอแดงเนี่ย ไอแม่
เอาให้ให้ไปตู้อันนึง
อันได้ให้แม่ อันนี้บ่ให้แม่เออขอบใจเด้อ
ให้ผ้าตัวนั้นนะ
ไอ้ฟ้าตัวนี้ใช้ไอ้ฟ้า โอ้ยละ
เนี่ยดีเด้อ
นี่นะยุงครบพลึกดีดอกโอ้ยกลางมุ้งดีกว่าดูเลย
กลางมันใช้อยู่ในมันดิ่นอยู่นอกไหน
เออ
เวลามันดิ่นอยู่นอกอ่ะครบเช้านี่ได้นี่นะ
เนาะโอ้ย
มันดีอยู่เจฮะ
อีหลาตีซะมันสิกระปั๊มให้เราในงานเลยเนาะ
แม่เปิดน้ำส้มแม่ร้านเจ้านี่
อีหลาอยากอันนี้บ่ดูบ่
อืม เนี่ย
อืม
เออ
แรงใช้ได้
ไหน
แล่นมาใช้นาง
แม่กินมันชื่อห้าแสนนะคำว่าจะตกพูดเฮ็ดตกพูดอันพูดละแสน
อืม ได้อยู่ที่ไหน
แล่นสองโลปลายแล้วจะว่าเอ้ยมีอยากได้
เขาน่ะบ่อยากแล้ว เดี๋ยวตู้อยากก็เอาแล้วละ
ถ้าว่ามีผู้นั่นก็ได้ว่าหลายคนพุ่นน่ะ
ห้าเซนผู้บอกเด็กอ่ะนั่งอ่ะอะไรอ่ะ
เอาห้าแสนก็หลายคนเอาเนาะ
อ่ะ
คำว่า
อันใดนะ
พูดละแซนติ
แสนก็สิบ่ได้บ่ผู้ละถ้วย
ดิ
เอาแล่นสองโลปลายพุ่นน่ะ
หนักดิ เออ
ไงกำ
เอาพูดนึงเฮ้ย
อืมไม่กินหรอก
มันนี่โตมันนี่อันเพิ่นว่าหกแสนแล้วโตแล้วปีว่า
มวยผู้ดี ฮันดีไหมครับ
คำว่านั้นเขาเฮ็ดเฮ็ดพูดละแสน
หายังกันนี่
หายังของลานได้
บ่แล้วบ่ตกไปแล้วตายตัวจน
ของไผของมันติ
ไปของมันเนาะ
<laughs>
เออกูจนเมื่อย
แม่น้ำข้าวหายพานะ
เอาไปนั่ง
นั่นบ่
สบายดีเด้อป้าลุง
มันสิไล่บ่ได้ยาก
เออกูไปเอากอเดียวนั่นวางมือน่ะแล้วก็ค่อยพักเอาอันกูเอาแล้วก็ได้เขาเอาไปมุ่นมัด
ไหน
ความเบาเล่นเนี่ยของไม่บ่ได้อึดได้ล่ะวะ
มันมาอีได้มือนั่นได้
ก่อเดียวก็บ่ได้อึดได้ล่ะวะ
มือนั่นมาอีได้มือน่ะอือ
เนาะซ้ำเนาะไม่นะวะ
ได้มาหาบ้านนี่จะ
หืม อ่าลุง
อือนั่นแม่นเนี่ย
เฮ้ย ยังลูก
ย่านบ่ย่านบ่เงินนะ
ยังได้แรงบ่
ไอเด็กเลย
มามา
ยอดกายอดใหญ่ถ้าเขาเอานั่นใช่ป่ะยอดใหญ่
ไม่ตายหากับมื้อนั้นเด้
อายาไป
ลงมาก็เลยตายอย่างนี้
อือ
ดิน
ก็ก็อยากก้นก็กูสิว่าก็อยากให้ไป
ไปหาใหม่คือ
หนักกระต้านะพ่อเอาบ่
กลัวทุกกูเนี่ย นี่แหละกูมือ
ตรงกระเที่ยวก็มันมาดังคัดเอวเลยเหรอคัด
คนเอาเบิดแดงมาใหม่ก็ช่างที
ไล่ไปหาน้ำไม้บ่ บ้านที่อยู่น้ำ ตู้ก็
ทั้งลุงพุ่นกาชาวนั่นหา
ตู้
ลูกประตูหาว่านี่ทั้งลุง
อยู่แล้วมีตู้เด้อ เด้อไปหาหน่อไม้ก่อนเด้อ
ไปแล้ว
ธุรกิจเคาะน่ะหน่อไม้น่ะ
บ่ให้ไปว่ะกึ่นแท้
กินแท้ดูของ
อืมเพนสิเฮ็ดแนวนี้
อ้าดูของ
ฮ่าด้วยคือจืนคือจืน
เออ เพลงเราคือเก่าที่
แม่ไปหาหน่อไม้ก่อนเด้ออยู่รับตู้เด้อ
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เข่าก็ออกแล้ว ตู้นะหน้าวานบ่ตู้นี่ เริ่มเขียวแล้วพี่น้องเนาะ พากันไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยจักสิได้บ่ได้ หาเบิ่งหน่อไม้ก่อนมานี่ วัสนาอยู่น้ำมีตู้จักสิรอดบ่รอดจักว่าให้จัก ม่วงก็เบิดแล้วม่วงก็ เท่าเดียวพี่น้องเอ้ย หล่นบ่ได้ ฮะ เออนั่นมาเออก็ได้ เออก็หล่นอยู่เนาะ นี่หมากนี่ก็ได้ ยังหล่นอยู่เบ้อ เออ หลวงสุก ปู๊ขวยจีรอลายแท้นี่ ปูจะพูอยู่ ฮะ ไม่ได้คุดเนาะตอนแดงเนาะ ขี้ขวยมันใหญ่สิตัวใหญ่ ป้าประตูบ้านจนเวิดแล้วนี่ ไม่ได้มาหน้า ประตูลำหน้าแล้วแล้วนี่ โอ้ เราจุดบ้านแล้วบ่เลย หน้าบ้านพี่น้อง มันเกิดสองให้ บ่ได้มาหน้าหลายมื้อพี่น้องเลย ตู้ละบ้านจนแล้วบ่เลย หน้าบ้านนี่พี่น้องเนาะ หน้าบัสนา มีตู้จนบ้านแล้ว ให้นี่แล้วก็จนบ้าน ตอนนั้นป้าจ่อยสั่งให้คนมารุด ยังบ่ทันมารุดซ้ำ เขาบ้านไปเลยเอประตูบ้านเลย เลาะลงใต้บ่ล่ะ กันมาทางนี้จ้ะ หาน้ำใหม่กับสภา กับหน้าผ้า สิได้อยู่บ่ปะดุงเลยหอดกองน้ำใหม่ก็เมื่อยเลย ปวดปรูปรูให้นะกว่า ตู้เราเมื่อแล้วเราว่าไปก็ยากเราว่า ฮ่าเด้อ ฮู้ บ่ได้มาแต่หึงพี่น้องเนาะ ก็ คือแห้งคือแรงแทบบาด แหนงเนิงมันอยู่ไสละบาด ไม้ไผ่ใหม่ ไปตายสิมีหน่อไม้บุหรี่ โอ้แหนงมันก็อยู่นั่นแท้ ก็ก็ก็
อืม
ไปพาได้หรือไม่ใหญ่ ของไผของมันดีดอีนี่
สวัสด
เออป้าจ่อยยังว่าไรสักโตดอยู่ คืออยู่บ่หวานปลาลุงเลย มันต้องเลาะเลาะข้างลมมันเนาะ
อืม ทางต้นมาหาบางต้นมาหาเรื่อย
มันพ่นพอละ
อืมเขาเกี่ยวคือเนี่ย เอาหนึ่งสองอันกิน แค่ขี้เหนียวก็รู้อยู่นี่
อืม ช่างบาแทบไป
เราปลูกเลยจ้ะ
แล้วปลูกมักทลินบ่ ตะกี้ว่าสิรุดขั้นน้องให้มันตู้นี่พี่น้องเพราะอะไรเราปลูกในมักทลินป่ะ เหยาะใหญ่แล้วปะลุงเอ้ยแกงแล้ว
ก็เอาได้หลายเลยก่อน มาตอนนั้นก็
เนงมันก่อน
ผู้ใดมาซาให้เห็น
อยู่สูง
ให้ใหม่แล้วใหม่แล้ว
ฮะ
ให้ใหม่นี่ใหญ่ครับ มันทันได้โป้งอันนี้นะฝนหากระตก แล้วหากระจูนี่
เดี๋ยวสิมาล่นก่อนนี่ก่อนเด้อสิมานคือหมูบ่ ล่นก่อน มาพี่น้อง กดไม้ไผ่ไม้ ไม้มันก็บ่ได้ค่อยอยากจะมีปานใดนะ โอ้ แหนงไปกัน นิดหน่อย เพิ่นหาหมูออกหมูเข้าพี่น้องเอ้ย ทำไมกันเลย โทรถามให้ตู้ว่าน้ำไม่เบิดหลายเพิ่นว่า ได้มาหาพี่น้องเอ้ย ไม่เห็นจะเหมือนที่คิดเลย พี่น้อง น้ำไม่ใหญ่
เขาน่ะ
ปวดปลูอยู่ โอ้ สีมันจนนั่นแหละเนาะ
อืม
แต่ปัญหาทั้งพืชรถเมื่อกี้นี่ สีแล้วผลบอกอยู่ของไฟของมัน ไป ไปแล้วกันผู้ม่ามดังกะไร อึบ อึบ ข้าวแกงแนวละเอ้ยไป
ไม่ได้หามันได้ทั้งที่
ลงไปอีกใช่
อืม เขาหมกเขาหมอกจังสิ
ทำไมอีกวะ
อืม ไม่เขา ไม่หน่อย
ไม่เอานะ
โอ้หมดแดง
ผู้ห้างมันน้ำดังดูนะ
เดี๋ยวนะ นี่หมุนครับ ฮะ ไม่ต้องสิเนาะ โอ้ย ทับไปเลยแท้นี่ เอาบ่นี่กะ
เอา ง่ายไปแล้วเนอะล่ะพี่รถมัน สละจนได้อันน้ำไม้ข้อแกง เออ ไปช่วยยังไม่ได้อยู่ ของไปของมัน เพื่อนบ่อยโดดเอ๊ะ อึบอึบอึบ โอ้ โอ้ นาพาจนได้เอ็นอันนั้นแหละ ถึงคู่หน่อย ของป้าจ้อยบัดนี้เออ อายได้ปลาลุงเลย <laughs> มาพี่น้องเนาะ ผู้สีไล่หน่อไม้เมืองพี่น้องเอ้ยหกปันไดกระมุน <laughs>
น้อยแล้วจะหมุนว่า
ผู้สีบ่ไล่หน่อไม้ที่ย่างตามทางแบบนี้พี่น้องเอ้ยแต่สิประมาณนี้เนาะ <laughs>
นี่แมงค่ะ
ผู้เพิ่นสีไล่หน่อไม้ได้พี่น้องเอ้ย ใครโทรหาเข้ากันพี่น้อง <laughs> เอ๊ะจะว่าอัน แกงไผ่แกงมันนี่ แล้วบุพ่อแกงบ่จอย ถ้ามาคอยหาใจเย็นๆอะไรอยู่ คอยล่นมาลอดเข้าไป เบิ้งหาพาหมุนเข้าไปฮะ เบิ้งหก พอแกงนั่นแหละว่าเนาะ
น้ำคู่ก็เต็มคู่เลย
มาจะไปเก็บมะม่วงง่วหลายครับ น้ำมันเข้าไปพอจ่อยหายแล้วมือนี่ หางเครื่องมันแตะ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 ไปหน่อย เมื่อยแต่พี่น้องกับป้าจ่อยเนาะ บ่ได้มาหาแบบนี้แต่ดนๆนะพี่น้อง มากรู้สึกบนเมื่อย พามาเพิ่นมาหาเรื่อย น้องไห้บ่ ทั้งนี้อ่ะพ่อพ่อไร่ชับอยู่ทางนี้ เดี๋ยวบนเจ้า เรื่องหุ่นบ่มี ว่าวาสนาให้ห้องหาแม่จ้อยแม่จ้อยอยู่ไปชัก เมื่อยคนนั่งนะพี่น้องไว้บ้าน มันซับไม่ตกกันห่วยห่วยฉันเนี่ยกันซับนะด้วยบ่ได้ <laughs> เบิ่งมันหกกับบ่กล้าหมุนไป บ่เบกเลยทำไมเราเต็มกระตาพี่น้อง มึงแน่นหมุนนะ ว้า จอเนี่ยย่างตามทาง บ่ได้แล้วน้องใหม่ ไปละไปออกมาไป ปู้ว่าสิไปเก็บมะม่วง งัวเต็มเงาม่วง เบิ้งเอาออก ขาดเกาะเกาะ <laughs> ปาดพี่น้อง ไปสิพาไปเมืองน้องใหม่นั่งกระตาเรา เต็มกระตาเต็มคุกหน่อยแล้ว ลุงน้องใหม่เรา ของป้าจ่อยบาด ผมพ่อฮอดแกง หาอยู่เทิกมันพี่ มึงอะไรพี่น้องเอ้ยบัด เหนื่อยละ ฝากพี่น้องนะป้าจ่อยกับสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณหลายป้าลุงเลย เข้ามารับชมเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดีเด้อป้าลุง